สวัสดีครับ เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาพบเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งเมษายนครับผม วันนี้นะครับวันที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับ ได้มาถึงเรียบร้อย เดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมารอลุ้นหวยกันนะครับ มีทั้งหมดสามหวยเลยวันนี้ รัฐบาลไทยฮานอย แล้วก็ปิดท้ายที่หวยลาวพัฒนาครับ จัดหนักจัดเต็มกันอย่างแน่นอนวันนี้ ลุ้นกันยาวๆ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อหวยในวันนี้ สามารถติดตามเลขเด็ดกันได้เลยครับผมมีเลขเด็ดตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดกระแสแรงเลขแรกเลยครับ เจ๊ฟองเบียร์ครับ งวดนี้ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสาม เก้าห้าสาม ทั้งสองตัวแล้วก็สามตัวครับ เลขเด็ดเน็ตกาแฟศรีนคร สี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้า ห้าหก ห้าแปด สองสี่หก สองสี่เก้า สามห้าแปด ต่อกันที่เลขเด็ดดุยพลันครับผม เก้าเจ็ดแปด แปดแปด แปดเก้า ครับ เจ๊นุกบารมีมหาเฮงครับ ห้า แล้วก็ เก้าห้าหก ครับผม แม่น้ำหนึ่งครับ หกห้าสาม หกสามห้า ห้าหกสาม ห้าสามหก สามห้าหก หกห้า หกสาม ห้าหก ห้าสาม สามห้า แล้วก็สามหกครับผม นิดหน่อยเลขพารวยครับ สี่แปด สี่หก แปดหก แปดเก้า แล้วก็สี่แปดหกครับ โอ้โห เยอะแยะมากมายหลากหลายตัวเลขเลย ใครสนใจเลขตัวไหนไปจัดกันได้นะครับ ไปกันต่อครับผมที่เลขเด็ดไอ้ไข่ครับ มาทั้งสามตัวแล้วก็สองตัว ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์ครับ ไปกันต่อที่เลขเด็ดเลขนี้เจ้าแม่ตะเคียนทองตะเคียนทิพย์นะครับ มักให้โชคลาภกับคนที่เดินทางมาไกลครับ งวดนี้จัดไปเลย ห้าเจ็ดเจ็ด ครับผม ไปกันต่อครับที่เลขเด็ดเลขนี้คอหวยแห่ซื้อเกลี้ยงแผง ต่ายอรไทยลำบวงสวง ล้วงไหได้เลขเด็ดเลขนี้มา หกหกศูนย์ ครับ ใครสนใจไปจัดกันได้นะ ไปกันต่อครับผม โอ้โห วันนี้เยอะมาก เลขเด็ดคำชะโนดครับ หกสามห้า ห้าสามหก สามห้า แล้วก็ห้าสามครับ สามตัวแล้วก็สองตัวนี้เด่นๆเลย ไปลุยกันได้นะครับ ไปกันต่อครับผม เลขเด็ดแม่จำเนียนครับ หกห้า ห้าสาม ห้าแปด เจ็ดแปด ห้าเก้า สองเก้า ห้าแปด สองแปด สามเจ็ด แล้วก็สามแปดครับผม ไปกันต่อครับ เลขเด็ดหลวงพ่อปากแดงครับ งวดนี้ สาม แล้วก็ แปดหกห้า นะครับ แล้วก็เด่นๆมาเลยคือเด่นหกรองห้าครับผม งวดนี้ หกหนึ่ง หนึ่งหก หกสี่ สี่หก หกแปด แปดหก ห้าสาม สามห้า ห้าหก หกห้า ห้าเก้า เก้าห้า นะครับ ลุยกันต่อครับ ยังไม่หมดครับผม ฮานอยพิเศษรอบแรกเน้นหกรองสี่ หกสาม หกเจ็ด หกแปด หกเก้า สามสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ แล้วก็เก้าสี่ นะครับ ไปกันต่อที่ฮานอยปกติรอบ หกโมงเย็นเน้นหนึ่งรองสี่ หนึ่ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สอง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ แล้วก็ห้า สี่ ไปกันต่อที่ฮานอย วี ไอ พี รอบหนึ่งทุ่มเน้นหนึ่งรองแปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า แปด แล้วก็หก แปด ปิดท้ายกันที่หวยลาวพัฒนาครับรอบสองทุ่มเน้นหกกับเจ็ดครับ หก สอง หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด แล้วก็เจ็ด เก้านะครับนี่คือเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับโอ้โหเยอะแยะมากมายจริงๆใครที่ชื่นชอบนะครับสนใจเลขเด็ดตัวไหนอย่าลืมไปหาซื้อกันเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ